สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
บ่ท้ายล่ะเขายกขึ้นยกลงเดี๋ยวก็ท้ายออกเบิดแล้ว
มาลุ้นนะคะ มาลุ้นใครเป็นแชมป์ขาย
อืม
แจ้งสดยังไม่ได้เท่าไหร่
ทีพีสกินได้ห้าหลักนะคะ
ป้ายังไม่เห็นไม่มีเห็นอยู่นะป้ายังไม่เห็นสักกระบาทเลยนะเนี่ย
ค่าคอมมิชชั่นห้าหลักค่ะ
อืม
มี
เขียนไว้หรือเปล่า
พี่
ชัยชาแนลกับ
พี่อันนี้
ห้าหลักนะคะ
ไทยบ้านนอกค่ะ
ค่าเต็นท์ผมใส่ในนี้แล้วเด้อพันสามแล้วพี่หักบวกลบคูณหารดูเด้อ ค่าเต็นท์จ่ายแล้วเด้อมานี่ชวนชมเด้อ ครับ
ต้องแจ้งได้ไหมอะไร
ตามนั้นครับ
ตัวนี้เป็นรางวัล
นะ โชคดีทั้งสองท่านนะห้าหลักทั้งคู่นะคะ
รางวัล นำขยะไปทิ้งนะคะ โอ้ ได้ห้าหลักทั้งคู่
ดีใจด้วยนะครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นรางวัลคนขยันนะครับขึ้นไลฟ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดหน่อยว่าทำยังไงถึงได้ห้าหลักอ่ะ
ขึ้นเท่าละห้าช่องครับ
อ
ฮะ
แล้วก็คุยที่เดียวเลยห้าช่องครับ
ืม อืม
พี่ชัยก็สี่ช่องครับ
อืม
สี่เครื่องครับ
อืม
เวลาแกยกไปเนี่ย อันนี้มี power bank รุ่นรุ่นเดียวของโลก
ลุง stop ก่อนลุงอ่ะ
จ้ะ
อยากฟังอยากฟังเขาสองคนว่าทำไมเขาถึงได้แบบพิเศษพิเศษ
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งพอดีมี เอฟ ซี นะคะเอ่อมอบเงินนะคะให้กับพี่ไทยบ้านนอก สองพัน บาทนะคะ
โอ
แอดเบนโชว์เลยนะคะ
้
แต่ว่าเพิ่นไม่อนุญาตให้ระบุชื่อนะคะ อันนี้เบนให้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นก็คงน่าจะดูน่าจะดูเราอยู่นะคะให้กับพี่ไทยบ้านนอกนะคะ สองพัน บาท
อืม เป็นเงินคนขยันเอาขยะไปทิ้งนะคะ
ไว้หลังไปที่แหละก็สิให้คอยก็ได้ นั่นละ
โอ้ย มื่อไหร่เขาสิได้เบาเลยจับแต่ไม่หน่อยหน่อยนึงก็อันย่อง
ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่
ยาอีสาเขา
ได้ช่วยนะครับในการสั่งผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับ ก็เวลาขายนะฮะเราก็หนึ่ง ใช้ผลิตภัณฑ์ให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ พูดนะครับให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ข้อดีของ ที พี Skin นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นที่สำคัญอ้อน เอฟ ซี ครับ
โอ
สินค้าดีมีคุณภาพต้อง
้ย
ที พี Skin ครับ
อืม สด
สุดยอดสุดยอดอาลุงแท้บ้านนอกเจ้าเป็นยังไงเจ้า
ครับผมก็ขอ กล่าวสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมสำหรับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็ โดยลึกๆจากหมังหัวใจนะครับก็ขอกราบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในทุกๆช่องนะครับ เอฟ ซี ของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทั้งหมดนะครับผมซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในทุกๆช่องเนาะ ในส่วนที่การนำเสนอขายนะครับก็จะขายในช่วงของโปรโมชั่นนะครับเป็นส่วนมาก แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับผมก็ จะบ่ค่อยได้เว้าขายปานใด นะครับก็จะเพียงแค่ทางแอดมินนะครับคือทางพี่เมย์นะครับพี่เมธินีลีนาวรัตน์นะครับที่เพิ่นเป็นแอดมินที่เพิ่นจะลงรายละเอียดให้ในช่องนะครับ แต่ว่าก็จะได้บอกเพื่อนว่าฝากซอยซื้อให้ช่องไทยบ้านนอกในเด้อนะครับ รวมไปถึงยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับซึ่งจะมีพี่น้อง เอฟ ซี ซื้อฝากในแต่ละเดือนช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะครับ ก็ในความรู้สึกโดยส่วนตัวนะครับผมนะ โดยส่วนมากแล้วก็จะทำนู่นทำนี่นะก็จะไม่ค่อยมีเวลาในการขายเป็นจริงเป็นจังมากนักนะครับขอขอกราบขอบพระคุณนะครับทางคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับ ในใน
สิบ
ในช่องแต่ละช่องนะที่เพื่อนได้ให้ความเมตตานะครับก็อธิบายบ่ถูกครับนะครับ คือ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ในแต่ละบริษัทเนาะไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin นะครับแล้วก็ลีอาชามาริพีท
ลุงก็จนรับ
ทีมแซดนะครับแล้วก็ ยาสีฟันเจนเฮิร์บกาแฟกกอกนะครับอ่าก็ ครับผม
โอเคค่ะลุงไทย
คุณพี่น้องทุกท่านนะครับอ่าก็จะจบแล้วครับผม ครับผม
อันนี้เรา
ก็ขอบพระคุณ
มี
เอฟ ซี นะครับเอาแบบนั้นซะเนาะนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
จะ อ่า แย่งไมค์กับลุงนะคะวันนี้ก็
มามาคักเนาะสองอัน พอตื่นหนึ่งเจ้าวันบอกว่าท่านแล้วอยู่
เดือนนี้นะคะเดือนนี้ เป็นเดือนที่ทีวีสกิน ผลิตภัณฑ์ทั้งครีมทั้งเซรั่มแล้วก็ทั้งเจลล้างหน้าเจลอาบ